สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ อัปเดตตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะ ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมาติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ดัชนีหุ้นไทยนะคะยังคงมีทิศทางของการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องอย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดยในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะเป็นการทรงตัวสวิงอยู่ในแดนบวกนะคะและมีแรงซื้อในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่นะคะเข้ามานะคะในภาพรวมของตลาดนะคะดันให้วอลลุ่มการซื้อขายในช่วงภาคเช้านะคะอยู่ที่ประมาณ เกือบ 30,000 ล้านบาทค่ะนะคะ โดยปรับตัวขึ้นมาได้ประมาณ 5 จุดนะคะคุณผู้ชมคะ ด้วยดัชนีปิดไปที่ระดับ 1,238.69 จุดนะคะ ในขณะที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะก็ปรับตัวบวกมา 0.89 จุดนะคะ ในขณะที่ดัชนีนั้นไปปิดที่ระดับ 251.23 จุดค่ะ ด้วยวอลุ่มการซื้อขาย 234 ล้านบาทนะคะ ส่วนทางด้านของ5อันดับหลักทรัพย์ค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะนำโดยตัวของ PTT นะคะ ปรับตัวขึ้นมาได้ 25 สตางค์ค่ะ มาปิดที่ 33 บาท 25 สตางค์ PTTGC นะคะ ในช่วงภาคเช้าไม่เปลี่ยนแปลงที่ 23 บาท 90 สตางค์นะคะ ในขณะที่ทางด้านของ PTTEP ก็คือปตท.สผ.นะคะ มีการปรับตัวบวกขึ้นมาในช่วงภาคเช้านะคะ ที่ระดับ 2 บาทค่ะ โดย PTTEP นะคะ มาปิดที่ระดับ 124 บาท 50 สตางค์ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ หุ้นตัวใหญ่ๆหลายกลุ่มหลายตัวพอสมควรนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้ อย่างเช่น กลุ่มของโรงพยาบาลค่ะ บำรุงราษฎร์นะคะ บำรุงราษฎร์นั้นมีการปรับตัวบวกมาในช่วงภาคเช้า 8 บาทนะคะ มาปิดที่ 159 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขายบำรุงราษฎร์ในช่วงภาคเช้าประมาณ 1,000 กว่าล้านนะคะ ส่วนทางด้านของ SCC เองก็ขึ้นมานะคะ ถึงระดับ 1 บาทนะคะ มาปิดที่ 206 บาทค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ไปดูมุมมองของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย Xpring นะคะ ทางด้านของคุณถนอมศักดิ์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิจัยของบล.กรุงไทย Xpring นะคะ มีการประเมินค่ะว่า ตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงภาคเช้านะคะ ถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ โดยปัจจัยนั้นมาจากการพัฒนาการที่ดีของการเจรจาการค้า สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับหลายๆประเทศนะคะ ที่ตัวเลขเขาออกมาค่อนข้างจะดีนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีความ ผ่อนคลายในการเจรจากับทางด้านของจีนนะคะ ที่เดินทางไปคุยกันที่สวีเดนด้วยนะคะ ก็หนุนนำทำให้มีความคาดหวังนะคะว่าบรรยากาศการเจรจาการค้าจะดีขึ้น สถานการณ์จะดูดีนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงหลังจากนี้เนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะบ้านเรานะคะ มีแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่อย่างเช่นตัวปตท.เข้ามานะคะ ที่มีน้ำหนักต่อดัชนีค่อนข้างมากค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อาจจะส่งผลดีต่อสเปรดของปิโตรเคมีเพิ่มขึ้นด้วย อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มของพลังงานเช้าวันนี้มาติดท็อป 5 นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบกับนักวิเคราะห์พร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยนะคะ กับมุมมองของนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมวยครับ สวัสดีแฟนรายการ
ค่ะ
Wealth Talk ด้วยครับผม
ค่ะ คุณกรภัทรคะตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยขยับขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ เบื้องต้นกรุงศรีประเมินทั้งกำไรก็ดีนะคะ แล้วก็อัพไซด์ของตลาดในช่วงที่เหลือของปีนี้ขนาดไหนคะ
ครับก็ยังเป็นระดับที่เดิมนะครับที่เราวางตัว
ค่ะ
Market EPS ของปีนี้ไว้ที่ 87 บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ดัชนีสิ้นปีเนี่ยเราวางที่ average PE นะครับที่เป็น forward 15.75 เท่าก็ 1,370 จุดนะยังเป็นระดับที่เราวางไว้ที่เดิมนะครับขณะที่
ค่ะ
สมมติฐานเรากรณี bear case เราก็มองเซ็ตประมาณ 1,300 นะครับถ้า bull case ก็ 1,420 นะครับอันนี้ก็คงเป็นกรอบที่ ถ้าดูจากโมเมนตัมตอนนี้เซ็ตน่าจะถึงแหละนะครับคุณหมวยเพราะว่า structure โดยรวมมันเริ่มเห็นสัญญาณการกลับสถานะต่อเนื่องแล้วนะครับต้องเล่าให้คุณฟังเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้ จุดสำคัญเนี่ยนะครับมันคือเรื่องตัว การที่ นักลงทุนเนี่ยแสวงหาผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับแล้วก็เริ่มมีการกลับสถานะในบางตลาดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโครงสร้างของตัวดอลลาร์ซึ่งมันอ่อนค่ามาเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เกิดการ diversify เม็ดเงินเนี่ยมาตลาดเกิดใหม่นะครับภายใต้ภาพของตัวสกุลเงินเอเชียที่มีแนวโน้มของการแข็งค่านะครับและหนึ่งในตลาดที่มันยัง laggard เพื่อนบ้านเยอะก็คือ ตลาดหุ้นไทยนะครับที่ต้องบอกว่า laggard มากนะครับคือถ้าเราไปดูผลตอบแทน year to date นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็ยังเป็นตลาดที่ผลตอบแทนติดลบอยู่นะครับแม้ว่าเซ็ตเองอาจจะ rebound มาจากโซนฐานนะครับ บริเวณ 1,053 จุดซึ่งเป็นจุดที่เรามองว่าเป็น bottom out ไปแล้วนะครับ มาระดับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามนะแต่ว่า year to date set เองตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับติดลบเยอะขนาดไหนก็ 11-12% นะครับก็ยังอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
top 3 top 3 ที่เป็น worst performance อยู่นะครับก็คือเรายังมี gap เขย่งนะครับแล้วคุณหมวยลองไปดู ตลาดหุ้นที่เขาปรับตัวขึ้นอื่นๆเอาเฉพาะในเอเชียแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่า อย่างตัวที่ performance ดีที่สุดก็จะเป็นเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ย ขึ้นมาแล้ว 35% นะจริงๆวิ่ง จากโลจุดต่ำสุดของปีเนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับตลาดเองขึ้นมาเป็น best performance ได้นะครับแล้วก็รองลงมาจากตัวตลาดหุ้นเกาหลีเองเนี่ยนะครับในฝั่งเอเชียก็จะเป็น ฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งขึ้นมาประมาณสัก 25% นะครับแล้วก็ ถัดจากนั้นไปนะครับก็จะมีพวกเวียดนามนะครับที่ขยับขึ้นมาประมาณ 17-18% นะครับแล้วก็ไล่มาที่พวก Straits Times ของตัวสิงคโปร์นะครับ 12% นะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ้ Composite Index ประมาณสัก 7% นะครับไต้หวันเอง กับตัวพวกญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เพิ่งบวกกัน 4% 5% ในภาพรวมนะครับอันนี้เห็นว่าโครงสร้างโดยรวมคุณหมอเห็นว่ามันมี
ค่ะ
gap ของตัว valuation นะครับคือคำว่า valuation gap เนี่ยนะครับกับตัว return gap นะครับมันไม่ได้เกิดจากตัวระดับmultiple
ค่ะ
อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นระดับของการ relative ขึ้นไปนะครับของตลาดที่ outperform กับตลาดที่ยังคง underperform อยู่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณการกลับสถานะของตัว foreign บ้างแล้วนะครับประมาณสัก เกือบจะ 1 เดือนเต็มที่ผ่านมาที่ต่างชาติเองเริ่มสลับเข้ามาซื้อนะครับถามว่าไอ้การกลับเข้ามาซื้อรอบนี้เนี่ยนอกจากจะมองตลาดเกิดใหม่ในเอเชียในภาพที่เป็นบวกเนี่ยนะครับมันมีมิติไหนที่ทำให้ตัวเอเชียเป็นบวกเพิ่มเติมไหมก็อย่างที่ผมเคยเรียนไปว่า ในเชิงตัวตะกร้าตลาดเกิดใหม่เองเนี่ยนะครับมันก็มีบางภูมิภาคบาง region ที่ดูเสน่ห์ลดลงนะครับอย่างเช่น ตัวอเมริกาใต้นะครับอย่างบราซิลโดนกำแพงภาษี 50% นะครับ ตัวเม็กซิโกเองก็อยู่ในฝั่งอเมริกาใต้เหมือนกันก็ โดนกำแพงภาษีที่เร่งตัวนะครับแล้วก็เจรจายากด้วยเพราะว่า2ประเทศเนี้ยนะบราซิลเม็กซิโกเนี่ย การ negotiate กับสหรัฐเนี่ยยากเพราะว่ามีประเด็นเรื่อง ความขัดแย้งทางการเมืองประเทศกับสหรัฐอยู่นะครับมันเป็นที่มาว่าพอเอเชียระดับกำแพงภาษีโดยรวมเนี่ย มันต่ำกว่าด้วยนะครับก็หมายถึง downside risk ด้านเศรษฐกิจที่มีการประเมินไว้ก็อาจจะ limit กว่าในฝั่งนู้นนะครับขณะที่ ภาพของตัวโอกาสได้ลงทุนนะครับภายใต้ระดับ valuation ที่ถูกเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่เราเห็นโมเมนตัมของการกลับสถานะต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตลาดเองเนี่ยนะครับ ที่ 1,053 จุด ซึ่งน่าจะเป็นจุดต่ำสุดไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่
ค่ะ
price in ระดับ GDP ของไทยปีนี้ 1.3 ภายใต้กำแพงภาษี
ค่ะ
36% นะครับซึ่งเราก็เห็นว่าในหลายค่ายตอนนี้เขาก็เริ่มขยับปรับไทยขึ้นมาหน่อยๆ 1.7 1.8 กันบ้างนะครับ IMF ก็ปรับเราขึ้นนะครับไปที่ 2% จากที่เขามองเดิมว่าอาจจะโตได้แค่ 1.8% นะเพราะว่ามอง reciprocal tariff 36% แต่ว่าตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 2% ก็หมายความว่าเขามอง reciprocal tariff ของเราเองอาจจะไม่ถึง 36 ละนะครับอาจจะเป็นระดับประมาณสัก 25 26 นะก็เป็นเบสที่ทำให้ตัวตลาดเองก็ มีแรงส่งในภาพที่เป็นบวกนะครับ ตอนนี้นะครับคุณหมวยมันคือภาพของการ กลับสถานะนะครับการลงทุนนะครับ ด้วยความที่ระดับของตัวสินทรัพย์เนี่ยอยู่ในโซนที่ถูกนะครับเทียบเคียงกับ position ของตลาดอื่นซึ่งขยับขึ้นไปค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ระดับ valuation ของเราเองเนี่ยเวลาดูต้องดู equity risk premium ก็คือyield ของตลาดหุ้นนะครับที่เป็น earning yield เนี่ยเทียบกับตัวพันธบัตรเนี่ย โอ้ตอนนี้มันบวก2 SD กว่าประมาณ 5.4% นะคุณหมวยนะครับจุดที่ตลาดเด้งเนี่ยมันคือ
ค่ะ
6% นะครับที่ระดับบวก3 SD นะครับตอนนี้ขึ้นมาประมาณสัก180 จุดนะ มันก็ยัง อยู่ที่ประมาณสักเกิน2 SD อยู่ดีนะครับอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
5.4 ถึง 5.3 นะครับนั่นหมายว่าตลาดเองยังไปได้อีกพอสมควรเลยนะครับ ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยมันก็เริ่มมองในหลาย sector นะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยมันมี investment theme เรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็น key ที่ทำให้หุ้นไทย 2-3 วันล่าสุดเนี่ยเริ่มเร่งตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งหลายๆคนเองก็จะเห็นแล้วแหละว่า ภาพของตัว กลุ่มพลังงานปิโตรเคมีอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงโรงกลั่นมันน่าจะ bottom ไปแล้วในแง่อุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าในแง่ตัวความ
ค่ะ
oversupply ที่เข้มงวดเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ demand ก็ยังไม่ได้ strong มากนักนะครับภาพของ industry เองดูเหมือนว่าจะ เป็นภาพของการฟื้นตัวแบบ bottom out มาในจุดที่ เขาเรียกว่า feedstock อยู่ในโซนที่ต่ำนะครับแต่พอสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องที่มันมีความเข้มข้นขึ้นนะครับก็คือทางการจีนเนี่ยดูเหมือนจะเอาจริงเอาจัง กับการพยายามที่จะทำ
ค่ะ
anti involution นะครับคือการ cap supply ส่วนเกินนะครับให้ มันหายลงไปเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินฝืดคือจีนกำลังพยายามทำสองทางด้วยกันนะครับ คือจำกัด supply ภาคการผลิตนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมานั่ง boost ในเรื่องตัว demand ด้วย มันก็เลยเป็นภาพครับว่าเอ้ย industry ที่มันโดน derate นะโดนปรับลด multiple มาเรื่อยๆเนี่ยจน valuation มันถูกที่สุดในรอบ 20 ปีนะถ้าเป็นตัวglobal energy ของเอเชียเนี่ยนะครับมันกำลังถูกกลับสถานะกันเกิดขึ้น กลับสถานะกันเกิดขึ้นนะครับว่าเอ้ยในอุตสาหกรรมเป็นแบบเนี้ยจากต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ earning มันไม่ได้มี downside ละ earning มันมีแต่In line หรือว่าดีกว่าคาดนะมันก็เลยมีการที่เริ่มยกระดับ sector พวกนี้นะครับขึ้นมาเป็น overweight นะครับมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าพลังงานบ้านเราเองนะครับหลายคนก็ทราบว่าเฮ้ยมัน drive ประมาณสัก20%ของ market cap อะนะครับมันเริ่มมี การดึงสถานะกลับขึ้นมานะครับแม้เราจะรู้ก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะมันถูกนะถูกแต่ว่ายังไม่มีใคร เห็นคุณค่าของมัน ตอนนี้ก็เริ่มมีมุมมองที่เริ่มเป็นบวกต่ออุตสาหกรรมมากขึ้น มันก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเองก็อาจจะวิ่งได้เร็วแล้วก็ดีขึ้นนะครับในระยะนี้ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับ วันนี้ก็คงลุ้นกันนิดนึงแหละว่าเซ็ตเองจะยืนเหนืออย่างน้อยๆ1238 ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ200 วันได้ไหม ถ้ายืนได้เนี่ยจะถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับหลังจากที่เราเห็นภาพไปนิดนึงว่าเมื่อเช้าเองเนี่ยเบรกไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มีแรง take ทดสอบนะแรง take ทดสอบแนวรับนิดหนึ่งนะครับเห็นว่าพอขึ้นไป 1245 มันมีแรง take ออกมานะครับแล้วเซตเองก็มาประคองตัวแถว1234 ก็ถือว่า ยังทดสอบว่าแรงประคองแรงพยุงเนี่ยยังมีความแข็งแรงระดับหนึ่งครับผม
ค่ะถ้าเราจะเลือกหุ้นนะคะจากเรื่องของคาดหวังงบในช่วง งวดไตรมาสครึ่งแรกแล้วก็ถือยาวไปช่วงครึ่งหลังนี้ได้ไหมคะ
จริงๆ ต้องบอกว่า e a r n i n g เนี่ยถ้าเป็นขา domestic ส่วนใหญ่นะมันก็ยังเป็นจุดที่หลายๆ sector เองก็ยังมีความเสี่ยงด้าน downside ขึ้นอยู่กับกลไกในเรื่องตัว policy ของภาครัฐเลยว่าจะมีนโยบายทางการคลังเข้ามาระดับไหนนโยบายการเงินนะครับพูดง่ายๆว่า e a r n i n g มันอาจจะไม่ได้ โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ว่าเอาแค่คิดว่า in line ได้นะครับ in line ได้เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ตัวอุตสาหกรรมมัน bottom out ได้นะครับก็คือพวก ค้าปลีกโรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงแรมพวกนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะค่อยๆขยับตัวดีขึ้นมานะครับแต่ถ้าถามผมนะครับว่า ด้วยความที่เซ็ตมันขึ้นมา 180 จุดแล้ว หลายคนก็กังวลคุณเอสไม่กล้าตามอ่ะนะครับไม่กล้าตามนะหลายคนไม่ได้ตามธีม ตัวพวกปิโตรเคมีนะครับพลังงานเหมือนที่เรา call มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถามว่าถ้าจะไปเนี่ยเอาอะไรดี ผมให้ 2 ตัว
ค่ะ
เน้นๆไว้เลย ผมก็คิดว่าโรงพยาบาลนะครับ BDMS กับ BH นะครับ
ค่ะ
มันสู่รอบที่เขาจะเริ่มขยับ perform แล้วนะครับโดยเฉพาะเดือนหน้าเนี่ยจับตาดูเลย
อืม
จะเป็นรอบที่หุ้นเขาเริ่มวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยากให้จับตาดูนะครับ จริงๆโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมาทั้งกลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เริ่มขยับละ BDMS BH เริ่มขยับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ ก็จะเริ่ม มี performance ที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับตัวพวกจุฬารัตน์ด้วยนะ ก็ดู 4 ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาตัวเดียวผมก็แอบชอบตัวโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ แม้ว่าอาจจะดูหนักหนักกว่าตัวบำรุงราษฎร์นิดนึงบำรุงราษฎร์ดูวิ่งเร็วกว่าหลายคนอาจจะชอบนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในเชิง fundamental เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยโรงพยาบาลกรุงเทพมัน solid อะนะครับในแง่ตัว earning โอกาสที่เห็น earning downside เนี่ยน้อย นะครับ ก็ลองดูโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วกันนะครับ ถัดมาก็อาจจะเป็นเกษมราษฎร์นะครับที่เป็นตัวตามขึ้นมานะครับนะครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งส่วนค้าปลีกนะครับจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จับตาดูนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะมีรอบที่ หุ้นมันเริ่มจะใกล้ๆจะ perform ละก็คือ CPALL นะครับ CPALL เนี่ยจับตาดูแนวต้าน 48.25 ไว้เลย ซึ่งถ้าผ่านได้นะครับโมเมนตัมของเขาจะเริ่มวิ่งแล้วนะครับ ต้องบอกว่า sector ใหญ่นะครับโรงพยาบาลกับค้าปลีกเป็น2 sector นะที่ตอนนี้โครงสร้างตัวดัชนีของกลุ่มเนี่ย ยังอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า laggard ครับเพราะว่า Big Cap ในส่วนตัวอื่นๆเนี่ย เขาขยับไปเหนือเส้น 75 วัน เหนือเส้น 200 วันหมดแล้ว แต่พวกค้าปลีกเอยพวก โรงพยาบาลเอยเนี่ยมันยังเล่นเพิ่งเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 25 วันขึ้นมานิดๆเองนะครับ ซึ่ง CPALL เนี่ย 4825 ถ้าผ่านได้นะครับ รอบของการวิ่งไป 50 กับ 52 บาทจะเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็ลองดูสำหรับคนที่อยากเน้น the laggard แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพรวมเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เราก็ยังคง ชอบนะครับหุ้นพวกกลุ่มพลังงานอยู่นะครับ ผมคิดว่าพลังงานเองเนี่ย จับตาหลักๆก็ปตท.นะครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ แล้วก็เวลา flow มันเข้าเนี่ย <coughs> มันไรตัวปตท.อยู่แล้ว นะครับ ถัดมาเนี่ยถ้าเป็นพวกขาโรงกลั่นปิโตรเคมีเนี่ยนะครับ ให้ดูปตท GC IVL กับไทยออยล์ไว้นะครับ เป็น
ค่ะ
Top Selection ที่เราเลือกให้นะครับแล้วก็ในธีมของกระแสพวก Data Center มันยังไปได้ไหมนะครับ มันก็ยังมีพวกอย่าง Advance กับ Gulf Energy นะครับที่ จะเป็นลักษณะการขึ้นสลับพักตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ สร้าง pattern ของการ ขยับมาประคองตลาดขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมหลักๆนะที่ผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยดูเซตพวกนี้ไว้นะครับ มันเป็นกลุ่มเป็นเซตที่มันจะช่วย drive ตัวดัชนีนะครับ ส่วนธนาคารพาณิชย์ก็ SCB เป็นตัวหลักนั่นเองครับผม
ค่ะภาพรวมก็มีมุมมองที่น่าจะ bottom ไปแล้วนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะแล้วก็ให้ตัวเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่น่าจะต้องยืนได้อยู่ที่ 1,238 จุดนะคะ ส่วนหุ้นเด่นก็แนะนำกลุ่มโรงพยาบาลกับค้าปลีกแล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับผม
คุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะอัปเดตมุมมองของตลาดหุ้นไทย 1,238 จุดจะเป็นจุดที่ถ้าสามารถเบรกแล้วผ่านไปได้มีโอกาสที่เซ็ตจะไปต่อค่ะแนะนำหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลพูดมา4ตัวนะคะ4ตัวที่ว่ามีตัวใหญ่2ตัวตัวเล็ก2ตัวค่ะตัวใหญ่คือโรงพยาบาลกรุงเทพ BDMS โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ BH นะคะตัวเล็กมีบางกอกเชนฮอสพิทอลนะคะเกษมราษฎร์รวมไปถึงตัวของจุฬาลักษณ์ CHG 4 ตัวนี้ค่ะโดยถ้าเกิดถามว่าชอบที่สุดคือชอบโรงพยาบาลกรุงเทพแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากซื้อหุ้นที่มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่และค่อนข้างหนักนะก็อาจจะไปที่ตัวเล็กก็คือบางกอกเชนนั่นเอง BCH นะคะเกษมราษฎร์นั่นเองค่ะรวมไปถึงกลุ่มของค้าส่งนะคะก็จะเป็นตัวของ CPO 7-Eleven ที่คิดว่า bottom ไปแล้วค่ะนี่คือภาพรวมของหุ้นแต่ละตัวนะคะไปดูอีกหนึ่งมุมมองค่ะเป็นมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกนะคะที่เบื้องต้นมีการประเมินตลาดหุ้นไทยในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะที่เราต้องเผชิญกับหลากหลายประเด็นมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าที่นับถอยหลังรอวันเจรจาพูดคุยกันไปแล้วนะคะตัวเลขยังไม่เคาะออกมาค่ะทางด้านของสหรัฐจะมีการจัดเก็บตัวอัตราภาษีในวันที่1สิงหาคมนะคะของเราตัวเลขยังไม่ได้เคาะนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของสหรัฐนั้นมีการส่งจดหมายมาจัดเก็บที่ 36% แต่ว่าทางด้านของรัฐบาลไทยมีการเจรจาแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 20% ค่ะอย่างไรก็ตามคงต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขนั้นจะอยู่ที่ 20 หรือ 25 หรือตัวเลขไหนกันแน่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังคงมีเรื่องของความพิพาทนะคะในบริเวณชายแดนของไทยกับกัมพูชานะคะที่ตอนนี้แม้จะมีข้อตกลง หยุดยิงนะคะมีการบรรลุข้อตกลงกันไปแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยกระทบกับเซนติเมนต์โดยรวมค่ะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกให้กรอบดัชนีในสัปดาห์นี้ที่ระดับ 1,200 ถึง 1,260 จุดนะคะแนะนำนะคะให้เลือกเก็งกำไรในช่วงที่ตลาดย่อแล้วรอลุ้น rebound นั่นเองค่ะโดยภาพรวมนะคะของตลาดหุ้นไทยนะคะที่ยังคงต้องลุ้นนะคะเรื่องของอัตราภาษีที่คาดว่าน่าจะมีทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าทางสหรัฐกับยุโรปนั้นมีการบรรลุข้อตกลงอัตราภาษีอยู่ที่ 15% ลดลงครึ่งหนึ่งจาก 30% จะมีผลบังคับใช้ในวันที่1สิงหาคมในขณะที่ทางด้านของสหรัฐกับจีนเองก็มีความคาดหวังนะคะว่าอาจจะมีการขยายเวลาการพักชำระภาษี 90 วันออกไปในระหว่างที่มีการเจรจาเคาะตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะคะว่าเรื่องของความผ่อนคลายนโยบายการจัดเก็บภาษีของสหรัฐกับนานาประเทศนั้นจะออกมาในทิศทางเชิงบวกค่ะซึ่งจะหนุนนำทำให้บรรยากาศการลงทุนภาพรวมนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีมุมมองนะคะกับภาพรวมของการลงทุนในช่วงหลังจากนี้นะคะโดยให้แนะนำนะคะภาพรวมของการลงทุน โดยแนะนำเป็นหุ้นเด่นนะคะอย่างเช่นตัวของ CBG นะคะ คาราบาวกรุ๊ปนะคะในกรอบดัชนี 1,200 ถึง 1,260 จุดนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวคือตัว SAV นะคะตัว Smart นั่นเองนะคะส่วนกรอบของราคาทองคำของบริษัทหลักทรัพย์โรเบกให้ไว้ที่ระดับ 1,250 จุดจะเป็นแนวรับนะคะส่วนตัวแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 3,345 จุดนะคะค่อนข้างสวิงในแต่ละสินทรัพย์ค่ะนี่คือภาพรวมของการลงทุนนะคะมาปิดท้ายที่กิจกรรมดีๆค่ะใครที่อยู่ที่โคราชนะคะขอเรียนเชิญในวันศุกร์นี้เราจะมาเจอกันนะคะกับงาน Mission to Survive นะคะเผชิญหน้าวิกฤตพิชิตโอกาสสัญจรโคราชค่ะที่เดอะมอลล์โคราชงานจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปขอเรียนเชิญค่ะพบกับวงเสวนาทั้งหมด 3 เวทีนะคะสำหรับ เวทีแรกค่ะมาพบกับทางด้านของผู้บริหารนะคะของบริษัทจดทะเบียนค่ะที่ ทำธุรกิจนะคะแล้วประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะกับทางด้านของคุณเจ้าจากทางด้านของเจ้าสัวนะคะทางด้านของภาพรวมนะคะของเสวนาวงแรกนะคะก็จะเป็นท่านนี้ค่ะนะคะคุณณภัทรนะคะจากเจ้าสัวฟู้ดนะคะแล้วก็คุณดำรงศักดิ์จากบริษัท CP Land จำกัดจะมาแชร์เคล็ดลับในการปั้นธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จผ่านกลยุทธ์สร้างธุรกิจสร้างแบรนด์ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่นะคะถัดมาจะเป็นวงเสวนานะคะการมั่งคั่งด้วยทองคำและก็หุ้นต่างประเทศค่ะพบกับคุณแมนอัครพงษ์ขวงธนชัย Stockman Day และคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะจากบลจ. Motion Partner ค่ะกับสูตรมั่งคั่งพลิกชีวิตด้วยทองคำและหุ้นต่างประเทศนะคะและสำหรับคอหุ้นไทยพลาดไม่ได้วงสุดท้ายนะคะกลยุทธ์รับมือภาษีทรัมป์หุ้นไหนรุ่งหุ้นไหนร่วงนะคะพบกับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์คุณเอ็ดดี้กรภัทรจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีและคุณวัฒนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยทั้ง3ท่านนี้จะมาฟันธงค่ะหุ้นไหนรุ่งไปต่อในช่วงครึ่งปีหลังนะคะลงทะเบียนด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมคะสแกน QR Code ท่านไหนที่อยู่โคราชและจังหวัดใกล้เคียงขอเรียนเชิญมาพบปะกันนะคะในวันศุกร์ที่1สิงหาคมนี้ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะส่วนท่านไหนอยู่กรุงเทพมหานครอยากจะชมง่ายๆค่ะท่านสามารถรับชมได้แต่ว่าท่านต้องสแกน QR Code เพื่อทำการลงทะเบียนก่อนนะคะสแกนเลยนะคะ QR Code อยู่ในบริเวณมุมจอนี้นะคะสามารถสแกน QR Code และลงทะเบียนค่ะส่วนใครอยู่โคราชเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันที่1สิงหาคมนี้วันศุกร์นี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะทุกท่านสามารถเกาะติดข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับ TNN Wealth ของเราได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้ธนวัฒน์ ปานชนและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online